เปิดวาร์ปเพื่อนแตงโมนิดาทั้ง ห้า คนในเรือใครเป็นใครจี้ไขปมปริศนาพลัดตกน้ำ หลายคนยังไม่อยากคิดเลยว่านี่คือความจริงที่ต้องสูญเสียนักแสดงสาวมากความสามารถไปอย่างไม่มีวันกลับ เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ หกห้า ได้รับการยืนยันว่าพบร่างแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์วัย สามสิบเจ็ด ปี ในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วหลังดาราสาวพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทก่อนพบร่างเธอลอยคว่ำหน้าอยู่กลางแม่น้ำ ใกล้เคียงกับวัดเขมาภิรตาราม ตามข้อมูลที่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ดาราดังและอาสามูลนิธิร่วมกตัญญูระบุหลังได้ชันสูตรร่างแตงโม นิดาเบื้องต้นพบว่ามีบาดแผลที่ต้นขาซ้ายด้านในมีความยาวประมาณหนึ่งฟุต ลักษณะเหมือนเป็นใบมีดฟันเหวอัดจนเห็นกระดูกยังไม่แน่ใจว่าเป็นใบมีดจากเรือลำเกิดเหตุหรือไม่ โดยก่อนหน้านั้นไฮโซปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์พร้อมด้วยกระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมพร้อมเพื่อนชายหญิงรวมทั้งหมด ห้า คนได้เดินทางเข้าให้ปากคำกับตำรวจ พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรี กรณีเหตุการณ์ที่ดาราสาวแตงโมพลัดตกจากเรือจมหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยา สำหรับเพื่อนแตงโมทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือที่เกิดเหตุนั้นมีพบว่า เป็นบุคคลค่อนข้างมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมไม่น้อย ซึ่งประวัติห้าผู้จัดการเพื่อนในเรือแตงโม วันเกิดเหตุมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมเคยทำงานเป็นคนบันเทิงมาก่อนเคยเป็นนางแบบแนวเซ็กซี่ พร้อมมีบทสัมภาษณ์ให้กับนิตยสารแนวเซ็กซี่มาแล้ว อาทิเพลย์บอยและแม็กซิมเป็นต้น สอง ปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์ คนควบคุมเรือคืนเกิดเหตุสามีของนักร้องหญิง เบนซ์พริกไทย หรือสาวิตรีมีนวานิช เขาทำธุรกิจเต็นท์ขายรถยนต์มือสอง รวมถึงเคยเปิดสถานที่เที่ยวทองหล่อ โดยปัจจุบันเขาดำรงตำแหน่งผู้บริหาร ที เอ็น พี Group ที เอ็น พี Import Car ที เอ็น พี Used Car ที เอ็น พี Auto Service ที เอ็น พี ภูเก็ต ที เอ็น พี บุรีรัมย์ สาม แซนวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ ว่ากันว่าที่บ้านค่อนข้างมีฐานะ มีข่าวคราวอยู่กับกลุ่มคนมีชื่อเสียงในสังคม สี่ โรเบิร์ตไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์ ซี อี โอ and Founder at Orisma Technology ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Orisma Technology จำกัด ผู้นำด้าน online marketing และผู้ให้บริการด้านการสื่อสารออนไลน์แบบครบวงจร ผู้อยู่เบื้องหลังระบบที่สำคัญให้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศหลายราย และยังเป็นเจ้าของระบบการรับส่งอีเมล แท็กซี่เมล ด้วย ห้า ก๊อฟนิทัศน์กีรติสุทธิสาธรเป็นหุ้นส่วนเปิดร้าน Black Amber The Modern Classic Gentleman Lifestyle ร้านตัดผมสุภาพบุรุษ ร้านตัดผมมีสามสาขามีเสียงในย่านทองหล่อสาทรเซเลบริตี้ไฮโซนิยมไปใช้บริการ อย่างไรตามทั้งหมดทั้งห้าคนมีเพียงปอตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์คนควบคุมเรือคืนเกิดเหตุ ที่ออกมาเปิดใจกับสื่อยังรอคำตอบจากกระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์ผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมและแซน วิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ที่ถูกอ้างว่าอยู่ใกล้แตงโมมากที่สุดก่อนตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนเสียชีวิต